สวัสดีครับ กัลยาณมิตรทุกท่าน ในชีวิตที่วุ่นวายนี้ เรามาจุดแสงธรรมนำทางใจกันครับ หนึ่ง ความไม่เที่ยง อนิจจัง คือเพื่อนแท้ ทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนไป สุขก็มาไป ทุกข์ก็ชั่วคราว เข้าใจสิ่งนี้ ใจเราจะเบาสบายขึ้นมาก สอง ความพอใจในสิ่งที่มี สันโดษ คือสุขแท้ อย่าให้ความอยากพาใจเราวิ่งวุ่น มองเห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามี และรู้จักพอ นั่นแหละคือความสุขที่หาได้ง่ายที่สุด สาม เมตตา ยาบำบัดความขุ่นเคือง ความโกรธเผาผลาญใจ ฝึกแผ่เมตตาให้ตนเองและผู้อื่น การให้อภัยคือการปลดปล่อยใจเราเอง สี่ สติ ผู้เฝ้ามองอย่างไม่ตัดสิน รู้ตัวในทุกขณะ รู้ว่ากำลังคิดรู้สึกอะไร สติช่วยให้เราไม่ถูกอารมณ์พัดพา และใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า ขอให้แสงธรรมเหล่านี้เป็นเครื่องเตือนใจ และนำทาง ให้ทุกท่านได้พบกับความสุขและความสงบในชีวิตครับ ขอเจริญในธรรม